จากคลิปที่แล้วนะคะทำการบอกของ 10 อย่างที่เป็นไอเดียเพื่อให้วันวาเลนไทน์อันดับหนึ่งคือดอกไม้ คลิปนี้เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละดอกนั้นมีความหมายอะไร ดอกแรกเลยดอกแรก top chart เลยก็คือดอกกุหลาบ เพราะดอกกุหลาบหมายถึงความโรแมนติก ความรัก ความตกหลุมรักนั่นเอง ดอกที่ 2 ดอกคาร์เนชั่นค่ะ เพราะดอกคาร์เนชั่นมันมีกลีบ มันมีการซ้อน มีการซ่อนเร้น หมายถึงความรักที่น่าหลงใหลและค้นหา อันที่ 3 ค่ะ ดอกทิวลิปค่ะ ดอกทิวลิปเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ต่อความรักไม่นอกใจ ดอกที่ 4 ค่ะ ดอกลิลลี่ แหมแค่ชื่อ อ่อนโยน น่าทะนุถนอม ดอกที่ 5 ดอกเดลซี่นะคะ ดอกเดลซี่หมายถึงความสมหวัง และมากไปกว่านั้นเหมาะกับใช้กับการครบรอบ anniversary ด้วย ดอกต่อมาค่ะ ดอกทานตะวันแค่นี้ก็รู้แล้ว เพราะฉันจะไม่มองใครนอกจากมองเธอเพียงแค่ผู้เดียวค่ะ ดอกต่อมาค่ะ ดอก forget me not ดอกอันนี้หมายถึงการขอคืนดี หรือความรักที่อยู่ในความทรงจำหรือคิดถึงเธอตลอดเวลา ดอกต่อมาคือดอกคัตเตอร์ค่ะ ตัดอะไรก็ตัดได้แต่ตัดสวาทขาดรักนั้นทำไม่ได้จริงๆ ดอกคัตเตอร์จึงมีความหมายของการแอบรัก แอบชอบหลงรักไม่สามารถตัดใจได้ ดอกต่อมาค่ะ ดอกสเตลิสค่ะ ดอกสเตลิสเนี่ยมักใช้ประดับในช่อดอกไม้ ต่อให้มันเหี่ยวแห้งหรือแห้งมากขนาดไหน ก็ยังสวยสดงดงาม หมายถึงความรักที่โรยลาก็ยังสวยงามเสมอ ดอกต่อมาค่ะ ดอกเยบิราค่ะ เป็นความไร้เดียงสา นอกจากดอกไม้ทั้ง 10 แล้ว จริงๆ แล้วทุกดอกในแต่ละสีก็มีความหมายเหมือนกัน ความหมายของแต่ละสี สีแรกสีแดงปกติค่ะ สีแดงปกติก็หมายถึงการโดนรัก ความหลงรักหรือสอนรักปักอก แต่ถ้าแดงเข้มแล้วก็หมายถึงรักคุ้มข้างรักมากรักมายรักจริงๆรักเหลือเกินนะคะ ในขณะสีชมพูหมายถึงความหวานและความโรแมนติก สีขาวรักบริสุทธิ์รักโดยไม่หวังผลอะไรเลย สีเขียวหายากนิดนึงนะคะ หมายถึงความรักที่แบบสุภาพอ่อนโยนแล้วก็สงบ อาจจะหายากสักนิดนึง สีส้มความรักที่เหมือนความรักของเรามันเติมเต็มและสนุกสนานซะเหลือเกินและสดใส ต่อมาสีเหลืองค่ะ อันเนี้ยใช้ผิดกันเยอะ สีเหลืองเป็นสีแห่งความรักที่รักแบบเพื่อนพ้อง รักในสุขภาพ รักให้หายป่วย รักให้หายไว และรักในมิตรภาพ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเยี่ยมผู้ป่วยกันนะคะ ใช้ให้ถูกต้อง สีฟ้าค่ะ เป็นดอกไม้ที่หมายถึงความมั่นคง ความมั่งคั่ง พูดง่ายๆว่าเหมาะกับผู้ชายแมนแมนรักนะ แต่ไม่แสดงออก สีดำรักแท้รักแน่รักนอนรักชั่วฟ้านิรันดร์และสีม่วงค่ะ แอบรักแอบมองเธออยู่ จากสีทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ นักการตลาดใช้โอกาสจากเทศกาลมาทำกลยุทธ์การตลาดด้วยเทศกาลเหมือนตรุษจีนเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะความง่ายด้วยกัน 4 ประการทวนให้ฟังและทวนให้จำนะคะ ง่ายอันแรกเทศกาลมันสืบทอดต่อมากันอย่างยาวนาน มันก็อยู่ใน DNA เข้าใจง่ายเข้าถึงง่าย พร้อมให้ความร่วมมือ อันที่ 2 ค่ะธีมเอยสีเอยสัญลักษณ์เอยทำให้ง่ายต่อการออกแบบการตลาดผลิตภัณฑ์และกิจกรรม เพราะฉะนั้นนักการตลาดไม่ต้องเสียเวลาคิดเลยนะคะ เพราะมีรูปแบบที่ง่ายๆรอแล้ว ง่ายอันที่ 3 คือง่ายอะไร ง่ายต่อการสร้าง value creation หรือเหตุผลของการซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือช็อกโกแลต เหตุผลของการซื้อเปลี่ยนไปด้วยเทศกาลค่ะ และง่ายอันที่ 4 ง่ายในการจ่ายนั่นเอง เพราะว่าอยากร่วมเทศกาล demand ตั้งเป้าไว้รอล่วงหน้าแล้ว พร้อมควัก พร้อมจ่าย พร้อมสนุก engagement กับเทศกาลนั้น แต่วันวาเลนไทน์นอกจากกลยุทธ์ทั้ง 4 ที่กล่าวมาแล้ว ยังมีกลยุทธ์ value creation และกลยุทธ์ Color Marketing ต่างชุมนุมกันในเทศกาลแห่งความสุขวันวาเลนไทน์ ความรู้ทั้งหมดเมื่อเรา get แล้วสามารถต่อยอดทางธุรกิจได้ อย่าลืมนะคะ กดเพจติดตามศูนย์บูรณาการทางธุรกิจ กดติ้งตองติ้งตองเพื่อย้ำเตือนว่ามีคลิปใหม่ และก็ TikTok เพื่อติดตามคลิปที่สั้นลงอย่างเกิดประโยชน์ค่ะ อย่าลืมนะคะ แล้วมีอะไรเขียนมาหากันในอีเมล imimkimberry@hotmail.com เป็นความลับไม่มีใครล่วงรู้นอกจากเรา อยากรู้อะไร อยากถามอะไร มีข้อความคิดเห็นอะไรที่อยากรู้สนุกสนุกอาจารย์อิมจะหามาเมาส์มอยให้กันในครั้งต่อไปค่ะ